นี้เราจะมาสายกระโดดนะฮะ นี่นะฮะพี่โอมสายกระโดด นะครับ สาย BMX เลยนะฮะสายกระโดด
They lose all the money.
อ๋อ
Santa Cruz take them over. I have one friend from them out
นี่นะฮะอันนี้พี่โอมนะฮะพี่โอมสายกระโดดมาแล้วอีกแล้วนะฮะ
ครับผมสวัสดีครับ
มาทุกเดือนเลยนะฮะใช่ไหมฮะ นี่นะครับวันนี้มีลูกค้าคุยกับลูกค้าก่อนแล้วครับเดี๋ยวผมขออนุญาต
ฟังอย่างเดียวครับคุย
ชมรถก่อนนะ
พูดไม่ได้ครับภาษาอังกฤษ
พูดไม่รู้เรื่องนะฮะ นี่นะครับโอ้โหนี่ ช่วงนี้มีรถเยอะไหมฮะ
ตอนนี้ ถ้าขายก็มีประมาณนี้นะ 10-20 คันครับ
เหรอ โอ้10-20 คันนะฮะวันนี้แต่วันนี้เอามาไม่กี่คันเองเนาะ
มันเอามาได้แค่นี้ครับกระบะคันเดียว
จะมีที่ร้านเนาะเอามาได้โอ้โหนี่นะฮะ โอ้โห นี่นะฮะ สาย BMX เลยนะฮะ
เขา เหมือนขี่พวกรถโดดรถ freeride นะ
อันนี้คือ
เพราะว่ารู้เรื่องกับพวก รถโดดแล้วพวกฟัน
ไอ้คันนี้คือ
เป็น street เหมือนกันขายเหมือนกันคันนี้ขายแล้วครับ
ขาย อ๋อขายแล้ว
ใช่ครับ
เรียบร้อยแล้วคนซื้อคือคนนี้
ไม่ใช่ครับอันนี้
อ๋อ อันนี้ไปลองนะหรือไง
เปล่าครับอันนี้พี่ข้างร้านกันครับ
อ๋อเลยลองกระโดดหน่อยไหม เดี๋ยวรถลูกค้าพัง <laughs> สบายมากไม่พังแน่นอน
โอ้โดดได้เลยครับเพราะว่า มันเป็นรถโดดอยู่แล้วครับ
เนาะ โอ้โหนี่นะฮะ
อันนี้ขายเรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยวผมขอเบอร์พี่โอมอีกทีหนึ่ง
ครับ
มี แฟนๆ BMX เนี่ยโหถามกันว่ายังไง BMX ที่ไหนเนาะ
ครับ
พี่โอมอยู่ที่
ปทุมธานีครับ
ปทุมธานี
ครับผมซอยวัดเสด็จครับ
เดี๋ยวนะถ้าเราพิมพ์คำว่าวัดเสด็จ
ใช่อยู่
location ขึ้นมาเลยไหม
ใช่ครับผม
แล้วถ้าหาวัดเสด็จเจอ
อยู่
หาพี่โอมเจอแน่นอน
ใช่แล้วก็โทรมาที่บ้านได้เลยครับเพราะว่าบ้านอยู่ห่างวัดเสด็จแค่300
เบอร์
เมตรครับ
300 เมตรเบอร์โทรเลยอะไรครับ
089ครับ
089
140ครับ
140
3885ครับ
3885 ก็คือว่าไปที่เขียนคีย์คำว่าวัดเสด็จปทุมธานี
ครับ ใช่ครับผม
จะขึ้น location มา
ใช่ครับ
วิ่งไปที่วัดเสด็จแล้วโทรหาพี่ได้เลย
ได้เลย
เบอร์ที่ผมให้ไว้
ใช่ครับ
เนาะก็จะเจอ BMX เลยแน่นอนฮะสมใจปรารถนาเลยนะฮะใครอยากได้ BMX คนถามเยอะนะว่าอยากไปซื้อมากเลยนะฮะ
แต่บางทีแบบทักมาจากเพจพี่ จาก
นะฮะ สาย BMX
คือเขาบอกว่าดู YouTube มา
ฮะ แต่เขา
แล้วบางทีผมไม่ได้ถ่ายรูปคือปริมาณรถมันเยอะครับก็เลยแบบว่าให้
ฮะ
walk in มาดูที่บ้านอาจจะง่ายกว่า
ถ้า ทักไลน์ มีไลน์ไหม
มีครับผม
ไลน์เบอร์นี้เลยป่ะฮะหรือว่า
ไล น์จะเป็น ID ไลน์ครับ
ID ไลน์เป็น ID
NGAM ครับ
NGAM
AM
มี SI มีอะไรไหมฮะ
แล้วก็ SAI
SAI
ครับผม108
108
ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือ ngamsai108 ครับ
อ๋อโอเค
ครับ
ngamsai 108 ที่เมื่อกี้อีกทีหนึ่ง
ครับผม เป็นภาษาอังกฤษครับ
M M G
NGNG ครับ
N G A
AM
M
งาม แล้วก็ SAI ไส้
งาม S A I ไส้ 108
8
ไม่ต้องมี S I ไม่อะไร ID ตรงนี้เลย
ไม่มีครับผม ใช่ครับ
คีย์เข้าไปในไลน์แล้วก็พิมพ์ ID
ครับ
ก็จะเจอพี่โอม
ครับ
บางทีตอนเขามีไลน์แล้วเนี่ยเขาอาจจะแบบว่าให้พี่โอมช่วยถ่ายให้รูปให้ดูว่าคันนี้ถ่ายสเปคให้ดูอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ดูอย่างนี้อย่างนี้เนาะ
อยากถ่าย ได้ครับอย่างนั้นแต่ว่า ได้ครับ หรือไม่มีตัวอย่างว่าต้องการรถประเภทนี้อย่างนี้ก็สามารถทักมาถามได้ครับสอบถามได้
แต่ส่วนใหญ่จะเน้นกระโดด นะ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นรถโดดจะเป็นรถสไตล์ประมาณนี้
จะเป็นสายกระโดด นี่นะฮะ อ่ะเอาเลยพี่อ่ะทางนู้น
ครับผม
นี่ฮะ แล้วคุณฝรั่งแกกระโดดเก่งไหมเนี่ย แกถือล้อเท่าไหร่26 นี่นะฮะโอ้โหนี่ก็ นี่ด้วยไหมเนี่ย นี่นะฮะ นี่มันเป็นฟูลซัสเลยนะฮะสายกระโดดเดี๋ยวผมดู เฟืองหน้ามันจะเล็กๆนะ โอ้โหเสียงดังลั่นเลย โอ้เด็ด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  ดังดีนะฮะเนี่ยให้ฟังเสียงสเตอร์ ดังดีนะฮะ โชว์กันนะ ตัวปลดนะ ว่าคันนี้ใช้รถพี่โอไหมนี่
คันนี้เป็นรถของเพื่อนครับ
รถของเพื่อนขายหรือว่าไม่ขาย
ไม่ได้ขายครับแต่ว่ามีขายครับ
ไม่ได้ขาย
ประเภทนี้ก็มีขายครับ
อ๋อแบบนี้ก็มีขายนะ
ใช่ครับ แต่คันนี้เอามาใช้งานครับ
อ๋อโอเค
ครับผม
นึกว่าขาย
ถ้าได้ราคาขายครับ
เหรอพูดสวยมากนะฮะ
ครับผม
แล้วเท่าไหร่อ่ะเนี่ยปกติถ้าเกิดสภาพอย่างนี้ขายอยู่ประมาณเท่าไหร่
ถ้า สภาพอย่างนี้น่าจะมี70,000
ของพี่
ถึง 90,000ครับ
70,000 ถึง 90,000 นะสภาพนี้เลยเนาะ
ใช่ครับ สภาพนี้
ถ้าอยากได้นะ
ใช่ไหมบาง
ของพี่ก็มีนะ
ประมาณนี้เนาะ 7 ถึง 90,000หมายถึงว่าราคา
อืม
rate อะจะอยู่ประมาณนี้
โอเคแต่ร้านพี่ก็มี
ของผม ตอนเนี้ยถ้าสเปคเนี้ยผมไม่มีถึงขนาดนี้ก็คือจะมี
ไม่มี อ่าฮะแต่ว่าประเภทนี้มีด้วยเนาะ
ใช่ครับประเภทนี้มี
โอเคก็ไปดูที่ร้านได้นะฮะ
ครับ
นี่นะฮะ โอ้โห BMX นะฮะ เฟรมก็มีนะพี่ล้ออะไรมีหมด
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนี้ประมาณเท่าไหร่พี่
อย่างนี้เป็นประเภท flatland ครับอย่างนี้อยู่8,000 บาทครับ
8,000 บาทโอเค
คือ ลงสนามแข่งได้เลยแบบนี้
ถ้า BMX เนี่ยคันที่ถูกที่สุดของพี่เนี่ยประมาณเท่าไหร่
3,900ครับ
โอ้3,900ก็มี
ครับผม
บางคนเขาอยากได้ราคาย่อมเยาไม่เกิน 5,000หรืออะไรอย่างเงี้ยมีงบแต่ถ้าเกิดเป็นหมื่นก็มี
เป็น GT ครับผม สตาร์ทเนี่ยคืออย่างน้อยๆเลยต้องมี3,500ขึ้นอยู่แล้ว
3,500อยู่แล้วโอเค
ใช่เพราะว่า
BMX 3,500ไม่แพงนะ
มันคือสตาร์ทแบบ basic เลยครับ
แต่มันเป็น BMX จริงๆมันไม่ใช่แบบว่า
ใช่ครับเนี่ยอย่างเช่นอย่างเงี้ย 3,900 เนี่ย
ไม่ใช่แบบว่า BMX ที่แบบว่าของที่เขาทำเลียนแบบ
ใช่ครับ
เป็นตัว BMX จริงๆแบรนด์แท้อ๋อโอเคนะฮะ
ใช่ครับอันนี้แบรนด์แท้ GT แบรนด์แท้เลยครับ ใช้งานหนักได้เลยครับ
คือ 3,500
แต่ว่า สีหรือว่าอะไรพวกสภาพอาจจะโทรมนิดนึงครับ
อืม ก็รถอย่างนี้มันก็ต้องประมาณนี้เนาะเพราะว่ารถเขาเอาไปกระโดดไป
ครับ ใช้
แบบเขาเรียกทางวิบาก
ใช่ครับ
แต่ว่าเปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรก็ยังโอเคเฟรมมันแข็งอยู่แล้ว
คือล้อทุกอย่างมันใช้ได้หมดแค่สีสันมันไม่สวยแค่นั้นเองครับ
ฮะ แต่ว่าเป็นยี่ห้อที่แบรนด์ BMX จริงๆที่เขาทำรถ BMX อย่างนี้จริงๆนะฮะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับก็เนี่ย GT Bike ครับ GT
อืม
เป็นประเภทฟรีสไตล์แล้วก็อันนี้จะเป็นประเภท Racing GT เหมือนกัน
แล้วพวกฮาโร่พี่ก็มี
ครับผมก็จะเป็นแบรนด์คู่แข่งกันสองแบรนด์นี้
ฮะ แต่ว่าไอ้คันเหลืองนี้คือ
อันนี้จะเป็นโอสคูครับแต่ว่าทำเลียนแบบขึ้นมา
หมายถึงพี่ทำเอง พี่เป็นคน
เราสั่งผลิต
สั่งผลิต
ใช่สั่งผลิตเฟรมขึ้นมาใหม่
อือหือเป็นเหล็ก
เป็นสแตนเลสครับ
เป็นเหล็ก
ตัวนี้ไม่ขึ้นสนิมตัวนี้เป็นสแตนเลส
คราวที่แล้วพี่มีเฟรม chromoly ขายด้วย
ใช่ครับเฟรมไอ้พวกนี้มันเป็น
ใช่ไหมฮะ
chromoly อยู่แล้วครับเนี่ยพวกนี้เป็น chromoly ครับเนี่ย chromoly หมดครับ
พวกนี้ใช่ป่ะ อืม แต่อันนี้พี่ทำมาเองเหมือนกับว่าเป็นแบรนด์ของพี่เลยหรือว่าอะไร
ถ้า ไม่ใช่แบรนด์ผมเป็นแบรนด์ที่ผม เราไม่สามารถที่จะซื้อของที่แบบแท้ๆ
แท้ๆถ้าแท้ๆมันเท่าไหร่
เพราะว่า ขายก็อยู่แสนกว่าบาทครับเฟรมเปล่าๆเราก็เลยสั่งผลิตเพื่อที่จะแบบ
อ่า โอเค ประมาณนี้แต่ว่าใช้ได้
ใช้ได้เหมือนกัน
ไอตัวนี้เหาะเหินเดินอากาศได้หมดเลย จำได้อะไรได้
ถ้าเอาจริงๆสเปคนะผมว่าไม่ต่างกับเฟรมแท้ไม่ได้แบบว่าเราไม่ได้เกทับเฟรมแท้นะแต่หมายถึงว่า
แข็งแรง อืม อ่า
ด้วยวัสดุที่นวัตกรรมที่มันใหม่ถ้าเฟรมแท้มันประมาณ30-40 ปีที่แล้วครับ
ฮะ
ครับผม
ไม่มีแล้ว
มันมีแต่ว่ามันแพงมากครับมันเป็นเกรดสะสมนะครับ
อันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ฮะหมื่น
ตอนนี้ทั้งคันเนี่ยครับ complete เนี่ยอยู่ที่ประมาณ17,000ครับ
ฮะ 17,000เนาะคันนี้เลยเนาะ
คันนี้เลยครับ
ถ้าวันนี้มีเงิน17,000ก็เอาไปเลย
ครับผม
นะฮะ
ต่อรองได้
มีโครงการคนละครึ่งไหมพี่
<laughs> โอ้
ฮะ
รัฐบาลไม่รับก็ไม่ได้
มาก็17,000ก็เหลือเท่าไหร่นะ8,000
โอ้
8,500 ล้อเล่นนะฮะไม่มีนะฮะ เต็มที่ก็ได้150เนาะ
เพราะว่าตัวนี้บันไดเปล่าๆก็2,000
คนละครึ่ง
กว่าบาท
เออนี่โอเคนี่
ตัวเฉพาะบันไดตัวนี้มันเป็น limited
นี่ตั้งคือตั้งโซ่มาฟิตมากเลยนะฮะ
ครับ
กันแบบกันยืดเต็มที่เลยขี่ไปสักพักหนึ่งมันก็จะ
มัน ใหม่ด้วยครับ
มันใหม่
มันยังไม่ได้ขี่ด้วยมันก็เลยยังมีเสียงแบบว่า
เนาะ เนี่ยไอ้ขาเบรกนะฮะขาเบรกเป็นอลูมิเนียมนะ
ยังไม่ทัน run-in ครับ
โอ้โห ก็คือดุมเป็นไอ้อะไร
แบริ่งครับ
แบริ่งหมดละ
ใช่ครับ
นะฮะถ้าใครสนใจรถ BMX นะฮะหรือรถเกี่ยวกับรถสายกระโดดนะ มาทางนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวผมปัก location ไว้ให้นะฮะวัดเสด็จนะฮะ
ครับผมวัดเสด็จ
วัดเสด็จปทุมธานีแล้วก็โทรตอนถึงวัดเสด็จแล้วโทรไปหาพี่ได้พี่เปิดทุกวันไหม
ถ้าต้องโทรนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ผมอยู่บ้านตลอดครับ
โอเคโทรนัดได้เนาะ
ที่บ้านไม่ได้เป็นร้านนะ เป็นของใช้ส่วนตัวแต่ว่า
เป็นบ้านเนาะ
ชอบเป็นเอาคนที่แบบชอบอยากปรึกษาอยากอะไรนั้นได้เลยครับ
ชอบ หรือว่าเอารถติด รถ
service ให้ได้ครับ
อะไรนะเอารถจักรยานขึ้นรถแล้วก็ติดไปที่บ้านได้แล้วก็ไปปรึกษากันไปลองเปลี่ยนอยากได้อย่างนู้นอย่างนี้เนาะ
ได้เลยครับ โทรมาสอบถามโทรมาพูดคุยได้เลยครับครับผมครับ
ได้เนาะ ชวนไปกระโดดได้ไหม
ได้ครับแถวบ้านมีสนามครับ
<laughs> มีอ๋อแถวบ้านมีสนาม
ใช่ครับเป็นสนาม pump track ปทุมธานีครับ
โอเคนะฮะแล้วพี่ไปบ่อยไหม
ครับผม ผมปกติจะอาทิตย์ละครั้งแต่ตอนนี้ลูกชายเพิ่งคลอดก็เลยหยุดยาว <laughs> หยุดยาว
อ๋อก็เลยหยุดก่อนนะ โอ้ลูกชายเพิ่งคลอดเลยนะฮะน่ารักเลยนะเนี่ย
ครับผม
นี่นะโตขึ้นต้องเป็นนักปั่นแน่เลยลูกชาย
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เอาตั้งแต่เด็กเลย
<laughs> เพราะว่าลูกสาวคนโตไม่เอา
นะฮะโอ้ผู้หญิงเนาะ
ทำไว้ให้ขี่ไม่มี
ไม่เป็นไรครับผู้หญิงให้เขาสวยๆงามๆไปก่อนนะ
ขี่ ครับ
ลูกชายนี่ต้องลุยหน่อย นี่นะฮะ
ใช่ไหมครับ รถส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยเบาครับพวกนี้มันเน้นแข็งแรงน้ำหนักก็จะประมาณ 10
แล้ว คันนี้ไม่มีเบรกกันเหรอเนี่ย
ครับผม
หรือว่ามันเป็น
11 ถึง 12 โลครับประมาณโดยประมาณนะครับ
fixed gear ป่ะมัน
เป็นปกติเลยครับ
หมายถึงว่าไม่ฟรีป่ะ
เป็นฟรีปกติครับมี
แต่มันไม่มีเบรกไง
เราใช้ทักษะในการเบรก
ใช้เขาเรียกว่านี่สมัยก่อนผมต้องงี้ขานี่
ใช้ฝีมือใช้ฝีมือ ใช่ครับ
รองเท้าเฮี้ยนไปเลยตอนเบรก
เหมือนกันครับของผมมีรองเท้านี่
รองเท้าเข้ามา นะ
แบ่งทะลุเป็นรูนี่ครับ
ไปกดตรงนั้นนะกดข้างหน้าเฮี้ยนไปหมดเลยนะฮะแต่โอ้โหจานหน้า
นี่ครับ
สมัยก่อนนี้มันจะมีเบาเอฟูวาฮาร่าเนาะ
มันเล็กเนาะ
ที่เบา
เฟืองหลังนี้เท่าไหร่เองอะ9เองมั้ง
มัน จริงๆถามว่าเบาอะเรา
นะพี่ 9เองมั้งเนี่ย
มันเบา
ครับ
ถึงแม้7หรือ 9นี่
ได้ครับแต่ว่าความแข็งแรงมันก็หายไปครับ
นี่น่าจะ7นะครับผมว่าใช่ครับ
7เองเนาะเล็กมากเลยเนี่ย
7 โล 8 โลเบา
จานหน้ามันเล็กมากเนาะ
จานหน้าน่าจะ28 เฮ้ยโอม
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้ 6,500 ครับ
จานหน้า 28 ได้ไหม
อันนี้25ครับ
โอ้โหอย่างเล็กเลย
25 ข้างหลัง9ครับ
ทำไมต้องทำเล็กขนาดนี้ฮะ
เพราะว่ามัน speed ต้นนะ
คือ เรื่องน้ำหนักครับสมมติว่าเมื่อก่อนมันเป็นใบ44ข้างหลังมัน
หนัก
ใช่
จะเป็น16
ใช่
ทีนี้มันอัตราทดอ่ะมันเท่ากันคือ9แต่ว่าข้างหน้าก็จะได้25มันก็จะใกล้เคียงกับ44
อ่า
16
เขาต้องการให้มันออกตัวเบา
ออกตัวคล้ายๆกันครับ
คล้ายๆกัน
คือน้ำหนักการกดพอๆกันอัตรามันจะประมาณ3
อืม
ต่อ 1ครับ
อืม โอเคนะฮะ มีลูกค้ามานะฮะ
พี่โอมขอบคุณครับพี่ คนนี้ให้สนุกดี แม่งแบบ ของเก่าเลยอะ
พี่ไม่เป็นไรขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดสนใจไปชมที่บ้านได้เนาะ
ได้เลยครับครับผม
นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะปัก location ไว้ให้ใต้คลิปนะฮะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
แล้วปักเบอร์โทรไว้ให้ด้วยนะ นี่ครับ สำหรับสายที่ชอบ BMX นะฮะ มาชมตรงนี้นะฮะ ถามมาเยอะ
อยู่แถวหมู่บ้าน วัดเสด็จ
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นโอสกูผมไม่ค่อยได้เล่นแต่ว่าอันนี้ผม